ขอเชิญร่วมงานทอดกฐินสามัคคี ณ วัดสมุหราษฎร์บำรุงคลองเก้า ลำลูกกา วันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ร่วมพิธีเททองหล่อ พระสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิ หน้าตัก สามสิบ นิ้ว เพื่อสมทบทุนสร้างถ้ำครอบวิหารสมเด็จองค์ปฐม และบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัด กฐินกองละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับของสัมมนาคุณจากทางวัด เป็นสมเด็จองค์ปฐมครอบแก้ว หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที พิธีแห่องค์กฐิน สิบนาฬิกาสิบนาที พิธีทอดกฐิน สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ สิบหกนาฬิกาเก้านาที พิธีเททองหล่อสมเด็จองค์ประถมปางมหาจักรพรรดิ โดยประธานพิธี คุณปรีชาทรัพย์กาญจนาและครอบครัว ท่านใดสนใจรับเป็นเจ้าภาพกฐินและจองโรงทานได้ที่วัดสมุหราษฎร์บำรุง โทร ศูนย์หกห้า สามห้าหก สามห้าสองสี่ และ ศูนย์เก้าสอง เจ็ดหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่งสาม
บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นพร้อมแก่ภิกษุรูปใด ขอจงพร้อมเพรียงกันอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัพพสัญญาสาธุการขึ้น ให้พร้อมกันเทอญ สาธุ
ก็เข้าได้เลยได้บุญได้กุศลเหมือนกัน เจ้าว่าจะมีโอกาสนะครับมานั่งด้านหน้าคณะสงฆ์ เดียวเลย เราต้องไปลำดับมา ไป ปฏิบัติหาเจ้าวาด ประเรียนธรรมเก้าบอกว่าเรียนเรื่องนี้จบไปแล้วจบแล้ว